ทุกคนค่ะเนาะก็ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย อันนี้จะเป็นเครื่องที่จริงมันเป็นชื่อของเพชรเองค่ะ ทุกคนแต่ให้น้องฮันน่าใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็ดูไปเรื่อยๆนะคะเนาะตอนนี้ก็โอเคขึ้นมานิดนึงเพราะว่าวันนั้นก็หนาวเนาะไปค่ะเหมือนเดิมนะคะเนาะก็เหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแอนไรเข้ามาพอดีเลย คุณแอนคุณแอนเพชรเพชรมีอะไรชื่อไทยเหมือนเดิมค่ะ ทุกคนค่ะว่าเปลี่ยนเป็นไหมก็เปลี่ยนเป็นนั่นแหละค่ะ ทุกคนค่ะแต่ไม่เปลี่ยนเนาะแต่ก็จะเอาเป็นชื่อไทยเหมือนเดิมคุณปาดมก็สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อมรคนสวยนะคะ ทักทาย ป้าดมไปเที่ยวใส่เนาะสวสวัสดีทุกคนนะคะ อยู่ในสัน <laughs> อยู่ในสามช่องเลยอยู่ในสามช่องเลยนะคะ ทุกคนนะคะเนาะป้ามาดีทักทายทุกคนนะคะ ทักทายทุกคนไม่สบายขึ้นเลยเนาะ พี่พี่ไลก็เป็นหัวใจดวงที่ห้านะคะ ทักทายหัวใจดวงที่ห้านะคะ ขอบคุณนะคะ พี่กันหาก็สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่อุบลนะคะ ทักทายพี่อุบลแผงฤทธิ์นะคะเนาะพี่เริ่มเริ่มเริ่มนะคะเนาะอาจารย์ก็มาเปิดบ้านให้พี่เพชรเป็นคนแรกเลย สวัสดีค่ะ พี่อมรคนสวยนะคะ พี่นันนาก็เข้ามาแล้วขอบคุณมากนะคะคนก็สวัสดีค่ะ พี่โอคนสวยนะคะ ทักทายพี่โอคนสวยนะคะ พี่อุสาก็ทักทายพี่โอคนสวยนะคะ พี่โอก็พี่ไลทักทายพี่ไลนะคะ พี่ไลก็คือพี่ธนพรนะคะ ทักทายพี่ไลเนาะพี่บรรเย็นก็สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ธนพรนะคะ ทักทายพี่ธนพรอะไรจะจะถามคุณแอนนะ เกี่ยวกับ คนหนึ่งนะ เกี่ยวกับคนหนึ่งเนาะพอดี พอดีเขาก็ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเลยเนาะไป ไปไปสวดมนต์ข้ามปี หลังจากสวดมนต์ข้ามปีก็ไม่ได้ไปวัดเลยเพิ่งได้ไปวันนี้นะอาจารย์เพิ่งได้ยอมรับว่าเพชรโดนตีบ่อยนะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าร่ม สวัสดีนะสวัสดีป้าร่มนะคะ ทักทายพี่โอก็สวัสดีพี่อุสานะคะ การเชื่อมต่อราชาก็มหาเพชรอีกแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเก้าดวงตาบวกเจ็ดช่วยก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆด้วยเนาะทุกคนค่ะเนาะขอบคุณ Facebook ด้วยค่ะพี่เพชรนะคะ พี่อมรก็สวัสดีค่ะน้องตาย ทักทายน้องต่ายคนสวยของเราเช่นกันนะคะ ทักทายน้องต่ายคนสวยของกำลังใจมีมีเป็นเป็นสำคัญไหมสำคัญค่ะทุกคนค่ะไม่ว่ากำลังใจจากพี่จากน้องไม่ว่ากำกำลังใจจากเพื่อนๆเนาะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะปุ่นด้วยเนาะที่ไปให้กำลังใจแต่นางก็ไม่ได้เล่นเลียว เพราะว่าชีวิตของของน้องสาวเพชรเพชรได้นะคะเนาะเพชรก็มีอาจารย์เนาะอาจารย์เกรียงไกรโนรีรัตน์นะคะเนาะเกี่ยวก้อยกับท่านได้นะคะเนาะก็ นะคะท่านก็จะเปิดบ้านประมาณสองใหม่นะคะทุกคนค่ะคือไม่ว่าไม่ว่าใครจะกดหัวใจให้พี่เพชรเนาะเขาก็จะบล็อกออกหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะไม่ไม่เห็นแม้กระทั่งอาจารย์นะคะพี่นานาไม่สะดวกคอมเมนต์นะคะพี่นานากำลังจะเดินทางไปโบเบค่ะไม่เป็นไรค่ะนะคะน้องหนิงสวัสดีค่ะน้องหนิงคนสวยอาดีค่ะเนาะสักวันหนึ่งเพชรก็คงจะไปเจอพี่อารีนะคะทุกคนค่ะจะไปเจอพี่อารีอยู่เนาะสักวันหนึ่งเนาะถ้าเพชรก็ ก็กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินนะคะทุกคนค่ะเนาะ พยายามพยายามจะไม่กินเนื้อนะคะทุกคนค่ะจะไม่กินเนื้อนะคะเนาะเนาะก็เลยกินน้ำเกลือนะคะเนาะอาจารย์ก็สวัสดีน้องบัวตายเป็นยังไงบ้างคะปีใหม่เป็นยังไงพี่เพชรสวัสดีคุณครูอันบอกว่าสวัสดีนะคะสวัสดีมัดรวมเลยนะคะโดนจำกัดอยู่แล้วเนาะโดนเปิดบ้านให้เราเป็นคนแรก เดี๋ยว มีมีเพื่อนเนาะมีเพื่อนที่มีมดมีมิตรภาพบนโลกออนไลน์ก็มีทั้งเจอกันก็เยอะค่ะทุกคนค่ะเนาะก็ชื่อไทยเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะว่าเปลี่ยนเป็นไหมก็เปลี่ยนเป็นนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะแต่ไม่เปลี่ยนเนาะแต่ก็จะเอาเป็นชื่อไทยเหมือนทุกคนค่ะเนาะไม่เห็นใครมาเลยในเครื่องนี้นะคะทุกคนก็ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ ก็เขาก็คนหนึ่งแต่พี่เพชรก็ไม่อยากเข้าไปถามหลวงพ่อเนาะไม่อยากเข้าไปถามหลวง พี่ชายเนาะทุกคนค่ะเนาะก็ ก็เลยอยากกันพรุ่งนี้นะคะทุกคนค่ะเนาะคุณสมบัติก็ยินดีนะคะเกี่ยวก้อยกันได้ค่ะคุณสมบัติค่ะเกี่ยวก้อยพี่ๆน้องๆที่อยู่ในห้องก็ค้าขายเนาะทุกคนขาค้าขายเนาะแต่ไม่รู้ว่าถ้าวันไหนร้านร้านร้านน้องสาวอาจจะเปิดร้านพระเนาะพี่ไรก็มาส่งหัวใจให้ดวงที่ห้าอาการเพชรก็ดีขึ้นมานิดหนึ่งเนาะแต่พี่เพชรก็ไม่รู้เนาะก็ดูเนาะก็เพราะก็อาจจะเป็นแผลนิดหน่อยนะก็ก็ไปตามขั้นตอนเนาะไปตามขั้นตอนคุณหมอนะคะทุกคนค่ะเนาะ อ๋อเป็นน้องสาวหลวงพ่อนะคะทุกคนค่ะแต่ก็ไม่ส่วนมากก็จะไม่ได้ไปวัดนั้นเนาะจะไปวัดอีกวัดหนึ่งเนาะวัดขามชุมพี่นันขาสิบสามปีแล้วนะคะพี่นันขาในเฟซเก่าค่ะเนาะเพราะว่าเพชรก็ไปตรวจสอบดูเอ๊ะเพชรก็เป็นเพื่อนกับพี่นันนะคะเนาะพี่นันใกล้กับกับป้าร่มนะคะเนาะพี่อาดีก็กำลังจะเข้ามารับชมนะคะขอบคุณมากนะคะพี่อาดีนะคะเนาะพี่โอก็สวัสดีอาจารย์เกรียงไกรนะคะเนาะก็เป็นยังไงบ้างเนาะพี่ให้ให้น้องเพชรด้วยเนาะก็ขอบคุณมากนะคะพี่สดินันคนสวยค่ะสวยวันสวยคืนจริงๆเนาะก็ส่วนเพชรกับพี่สดินันนี่ก็เป็นเพื่อนกันในเฟซพี่ไรก็สวัสดีค่ะพี่นันนะคะสวัสดีค่ะพี่บานเย็นสวัสดีค่ะพี่อามอนพี่บานเย็นสวัสดีค่ะพี่บานเย็นของเรานะคะเนาะพี่บานเย็นก็สวัสดีทุกๆคนรอบๆห้องนะคะขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะคุณลุงพยุงสวัสดีนะคะคุณลุงพยุงค่ะเนาะคุณลุงสวัสดีทุกคนนะคะอยู่ในสัน อยู่ในสามช่องเลยอยู่ในสามช่องเลยนะคะ ทุกคนนะคะเนาะป้ามาดีทักทายทุกคนนะคะ ทักทายทุกคน สวัสดีค่ะ คุณ <laughs> พี่สาวพี่ไลสวัสดีนะคะ พี่ไลค่ะเนาะสวัสดีนะคะลงมาด้วยที่ว่า เมื่อตะกี้เนาะเมื่อตะกี้ก็หลาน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  หลานหลานหลาน <laughs> อาจารย์หรือเปล่าเนาะ นะคะทักทายอาจารย์เกรียงไกรของเราเนาะก็เกี่ยวก้อยกันนะคะพี่ๆน้องๆค่ะเนาะถ้าเราจะเดินไปคนเดียวก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ สาวเนาะหลานสาวไปไปเปิดไปปิดไปปิดไปปิดผู้ติดตามพี่เพชรนะคะ ทุกคนค่ะไปบล็อกผู้ติดตามผู้ผู้ติดตามพี่เพชรเนาะพูดพูดตรงมีพี่มีน้องคอยให้กำลังใจก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนค่ะที่มาส่งกำลังใจให้เพชรตลอดเนาะก็ เหรียญเดียวนิดๆนะคะเนาะก็เอามาบวกติดกันนะคะ ส่วนโบนัสพี่เพชรก็ได้สิบสองเนาะเดือนนี้ได้สิบสองนะคะ ทุกคนค่ะสวดมนต์ข้ามปีหนาวพี่เพชรก็คิดว่าไม่ไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปค่ะ ทุกคนค่ะไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปก็รู้สึกว่าหนาวกลับมาก็เลยอืมก็เลยเป็นเนาะก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้ำฝนด้วยเนาะที่ไปให้กำลังใจแต่นางก็ไม่ได้เล่นเลียว เพราะว่าชีวิตของของน้องสาวเพชรก็ที่เข้ามานะคะเนาะก็ขอบคุณสวัสดีค่ะ คุณครูอันค่ะสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเนาะเพชรก็เป็นคนหนองหินบ้านห้วยเดือก็น่าจะออกฝักแล้วแหละน่าจะเป็นฝักแล้วล่ะค่ะ ทุกคนค่ะฝั่งทางนู้นน่าจะบ้งลงนะคะ ทุกคนฝั่งทางนี้บ้งไม่ค่อยลงเลยก็เนาะเห็นน้องน้องฝนกะไปกดถูกใจให้พี่อุตสาอยู่เนาะบ่ดูว่านางเมียนเม่นเม่นเขาไปเม่นให้เอื้อยบ่เนาะแต่ก็เห็นโปรไฟล์นางไปให้กำลังใจเอื้อยรักรักเหมือนพี่ชายแล้วเคารพเหมือนพี่ชายคนหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะก็รู้สึกว่าท่านก็อบอุ่นนะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็ ไม่ไม่แบบชู้สาวนะคะทุกพี่ผ่องศรีก็สวัสดีค่ะ พี่ผ่องศรีสวัสดีค่ะ พี่ผ่องศรีค่ะ สวัสดีนะคะเนาะ โดยที่เพชรไม่สบายด้วยเนาะสวดมนต์ข้ามปีหนาวพี่เพชรก็คิดว่าไม่ไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปค่ะ ทุกคนค่ะไม่ได้เอาเสื้อผ้าไปก็รู้สึกว่าหนาวกลับมาก็เลยอืมก็เลยเป็นเนาะเมื่อวานนี้ไม่ได้แวะพี่พี่เพชรนะคะเนาะ อาจารย์ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ป้อง สวัสดีคุณครูอันคนไรนะคะ ทุกคน แต่สำหรับพี่เพชรพี่เพชรก็บล็อกนะคะ ทุกคนค่ะเนาะเพราะว่าไม่เขาไม่ผสมไม่ผสมโปรไฟล์เนาะแต่มาทักเราเนาะเหมือนอาจารย์เราเราก็น่ารักนะคะ อบอุ่นด้วยนะคะ คุณลุงพยุงก็สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กระเทียมนะคะ พี่กันหาก็สวัสดีเนาะเห็นน้องน้องฝนกะไปกดถูกใจให้พี่อุตสาอยู่เนาะบ่ดูว่านางเมียนเม่นเม่น เขาไปเม่นให้เอื้อยบ่เนาะแต่ก็เห็นโปรไฟล์นั่งไปให้กำลังใจเอื้อยก็สวัสดีค่ะคุณพี่อามอนทักทายพี่อามอนคนสวยของเรานะคะคุณกูอันก็สวัสดีค่ะพี่ปองรามิดาแต่ไม่ไม่เรื่องตังมาทีหลังเนาะตอนนี้เรื่องตังมาทีหลังขอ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 ร่างกายก่อนนะคะทุกคนค่ะถ้าร่างเพชรได้นะคะเนาะเพชรก็มีอาจารย์เนาะอาจารย์เกรียงไกรโนรีรัตน์นะคะเนาะเกี่ยวก้อยกับท่านได้นะคะเนาะก็ นะคะท่านก็จะเปิดบ้านประมาณสองได้ มาเนาะขอบคุณมากนะคะน้องต่ายค่ะเนาะพี่ก็ขอบคุณมากนะคะน้องต่ายก็เข้ามาเนาะก็โอเคแล้วค่ะทุกคนค่ะเนาะก็ขอบคุณเพชรได้นะคะเนาะเพชรก็มีอาจารย์เนาะอาจารย์เกรียงไกรโนรีรัตน์นะคะเนาะเกี่ยวก้อยกับท่านได้นะคะเนาะก็ นะคะท่านก็จะเปิดบ้านประมาณสองนะคะทุกคนค่ะก็อาจจะมีเข้าใจผิดพลาดคาดเคลื่อนนิดหน่อยเนาะด้วยที่น้องสาวหลานสาวก็จะเป็นคนขี้หึงหึงป้าเนาะหึงป้าพูดง่ายๆคุยกันแต่เขาก็ไม่ให้กำลังใจพี่แหวนตลอดเนาะแต่ก็